เด็กๆที่ชอบคลิปของพี่ทองดี อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ทองดีด้วยนะ <laughs> เอาล่ะมีเด็กๆถามกันเข้ามามากมาย ว่าหัวพี่ทองดีเนี่ยจริงๆแล้วเป็นยังไง บางคนก็เรียกมันว่าหน้ากาก มันไม่ใช่หน้ากากนะครับเด็กๆเพราะหน้ากากมันจะแบนๆ แต่ว่าอันเนี้ย จะเป็นทั้งหัวเลยสวมเข้าไปในหัว เดี๋ยวพี่ทองดีจะ ให้เด็กๆดูหัวทองดีในวันนี้อืม เด็กๆสงสัยว่า มันหายใจออกไหม มันมีจมูกนี่ <laughs> ก็หายใจทางจมูกนี่ มีขี้มูกไหมดูสิอ๋อไม่มีไม่มีไม่มีอืมแล้วก็หายใจทางปากได้อีกเห็นไหมมันมีรูอยู่นี่ ส่วนเด็กๆที่ถามว่า ใส่หัวพี่ทองดีแล้วมองเห็นไหม นี่ ตรงนี้เด็กๆดำๆเนี่ยสองข้าง มันคือเลนส์แว่นกันแดดไง <laughs> เอามาใส่เนี่ย หัวนี่นะครับ ทำจากเรซิน ไม่ใช่โฟม ไม่ใช่กระดาษหน้ากากทั้งนั้น อืมเด็กๆบางคนบอกว่าอยากได้หัวขอหัวหน่อยโอ้ยเด็กๆครับ เรซินเนี่ยมันแพงมากเลยนะ หัวเนี่ยไปสั่งทำมาเนี่ยหัวหนึ่งนะเกือบสามหมื่นบาทเลย <laughs> ใช้ได้อยู่มาเป็นสิบปีแล้วหัวพี่ทองดีอ่ะทีนี้มาดูข้างในหัวพี่ทองดีกันดีไหมอ่ะมา นี่เปิดแล้วนะ นี่เด็กๆ เห็นไหม มันเป็นหมวกกันน็อกให้สวมใส่อยู่เนี่ย หนักมากเลยนะเนี่ยหัวทองดีนะ หมวกกันน็อกเอาหมวกกันน็อกใส่เข้าไปอืมใส่แทนหมวกกันน็อกได้ไหมไม่ได้ครับ <laughs> ขับมอเตอร์ไซค์มองไม่ก็เห็นนะอ่ะลองดูนี่เห็นไหม เข้าไปข้างในแล้วนะอืมเนี่ยตาเนี่ยมองเห็นปะอืม เด็กๆดูซิมองเห็นมาแล้วเนี่ยฮะเห็นไหม อืม มองเห็นไหมล่ะ เห็นพี่ทองดีไหม ฮะ มองเห็นกันเปล่า อ่านี่เห็นไหม วันนี้เด็กๆก็ได้เป็นพี่ทองดีกันทุกคนแล้วเนี่ยเห็นไหมได้ใส่หัวทองดีหนักไหมล่ะไม่หนักใช่ไหมอ่ามองอ่ะมอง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 อ่า เอาละทีนี้เด็กๆก็คงจะหายสงสัยกันแล้วนะครับนี่ ใส่เข้าไปก็จะเป็นแบบนี้ แน่นไม่มีหลุดเพราะมีสายล็อก <laughs> หนัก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  แล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็ล็อกสาย แล้วก็บ้าได้เต็มที่เลย และนี่ก็คือหัวทองดีที่เด็กๆหลายคนนะครับถามคำถามเข้ามาว่าใส่แล้วมองเห็นไหม มองเห็นครับชัดเจนดีหายใจออกไหมหายใจได้แค่ขี้มูกได้ <laughs> แต่ว่า ถ้าใส่นานๆเนี่ยใส่เต้นใส่วิ่งใส่ออกกำลังอะไรเนี่ยหายใจไม่ค่อยถนัดครับจะเหนื่อยแต่ว่าอยากจะให้เด็กๆได้สนุกสนานกับหัวทองดีนี้เพราะว่าใส่แล้วออกมาตลกน่าดูเลยโอเคขอบคุณเด็กๆทุกๆคนที่ติดตามพี่ทองดีนะครับอ้ออีกนิดนึง สำหรับเด็กๆที่ดูคลิปพี่ทองดีนะครับแล้วเกิดชอบเกิดถูกใจขึ้นมาเด็กๆอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ทองดีด้วย <laughs> พี่ทองดีไม่อยากพูดเหมือนคนอื่นไม่จำเป็นต้องกระทืบไลค์นะกดเบาๆก็ชื่นใจเหมือนกันแหละ <laughs> โอเคอย่าลืมกดไลค์พี่ทองดีด้วยนะครับแล้วเรามาสนุกสนานกันต่อในคลิปอีกมากมายที่พี่ทองดีเตรียมมาฝากเด็กๆคลิปนี้ไปละบาย